แล้วติมไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้นู่เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆดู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 ครับ โอ้ติมเอ้ยลูกฮะ จะปีนทำไมนักหนาเนี่ยไหนอะปีนอยู่ไหนดู ดูครับดูน้องอ่ะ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 ดูทำดูทำ ครับเพื่อนๆเดินจะมาจากหลังบ้านปุ๊บนี่มาเห็นอะไรดูดิ ดูนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมกำลังเห็นอะไรอยู่ครับ นี่เนี่ยให้เพื่อนๆทายว่าเป็นอะไรอ่ะทายเลยครับ เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเรามาดูกันเรามาดูกันนะเพื่อนๆดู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 น้องทำดูน้องทำอ่ะนี่ดูดู ดูครับดูครับ ดูนี่ครับดู ดูดูติมทำครับดูติมทำครับเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันแสบสุดๆขนาดไหนติมนี่ครับเพื่อนๆเห็นนะเห็นนะ จะไปไหนครับติมฮะติมจะไปไหนลูกฮะ ฮะหนูจะไปไหนเนี่ยฮะ โอ้หนูอยากจะบินอีก ฮะ ไม่ไหวแล้วมั้งเพราะว่าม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 าพ่ออุ้มก่อนโอ้โหโอ้โหดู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 อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ <laughs> ยังไม่ได้ถอดออกเลยเนี่ย เออเออมามาลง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  อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยโอ้ดูทีทำดูทำดูทำครับเพื่อนๆติมทำอะไรลูกเมื่อกี้ฮะ ฮะติม หืม ติมทำอะไรครับเมื่อกี้ฮะ ติมจะปีนขึ้นไปทำอะไรครับฮะ ติมจะปีนขึ้นไปทำอะไรครับ ดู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 น้องดูน้องนะติม ติมจะปีนขึ้นไปทำอะไรครับฮะ แล้วสุดๆเลยเนี่ยติมลูกพ่อเนี่ยฮะ จะปีนขึ้นไปทำอะไรเมื่อกี้ครับดูนะเพื่อนๆนี่ บอกว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นเล่นจริงๆครับ ไม่มียอมจริงๆเลยติมนี่เห็นนะดูหน้าน้องนี่ เมื่อกี้ก็เล่นไปรอบหนึ่งแล้ว พอเผลอแป๊บเดียวไปหลังบ้านกลับมาถึงปีนอีกแล้วอ่ะ สุดๆเลยเนี่ยน้องติมอ่ะไม่เหนื่อยมากเหรอลูกนะติมไม่เหนื่อยนะ ดูตาน้องนะครับแมวตาตีครับ ดูดีๆครับ ตาตีมากเลยครับดูดูดู นี่เห็นไหมเพื่อนๆตาก็ตีเลยอ่ะ <laughs> เอออะไรอีกลูกนะ โอ้อะไรครับอืมอืมกลับจากทำงานเหนื่อยๆนี่ น้องทำให้หายเหนื่อยเลยครับเพื่อนๆนี่ดู ดูครับ เออ แล้วเนี่ยใครอะเนี่ยนอนอยู่เนี่ยนี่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 ดูดูดู <laughs> ดูนอนครับดูนอน <laughs> ดูนอนดูพี่อ้วนอะไรอะพ่อฮะอ้วนจะนอนเนี่ยฮะอ้วนมองหน้าพ่อใหญ่แล้วตอนนี้พ่อทำอะไรอีกอะเนี่ย นี่นี่นี่นอนบนที่ไหนรู้เปล่านี่นี่ครับนอนของ เอฟ ซี พี่อ้วนครับเอ พี่อ้วนเขารักมากเลยครับนี่ดูนะครับ รักสุดๆเลยอ่ะพี่อ้วนครับพ่อ รักสุดๆเลยเออพี่อ้วนนอนหลับเนี่ยฮะ เดี๋ยวพ่อจะยกขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับนี่นี่ก็ประมาณเกือบสองทุ่มแล้วพี่อ้วนนะ ดูน้องครับนี่ นี่เห็นนะแล้วติมไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้นู่เอาอีกแล้วครับเพื่อนๆดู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 ครับ โอ้ติมเอ้ยลูกฮะ จะปีนทำไมนักหนาเนี่ยไหนอะปีนอยู่ไหนดู ดูครับดูน้องอ่ะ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 ดูทำดูทำ ดูทำ แล้วใครช่วยทีนี้ใครช่วยเนี่ยดู ดูนี่ดูเพื่อนๆดูดู เห็นไหมเผลอแป๊บเดียวอ่ะปีนอีกแล้วลงมาลูกลงมาไม่ปีนครับไม่ปีนลงมา ลงมาเร็วโอ้โหไม่ปีนครับไม่ปีนครับอ่า ล่วงหมดแล้วเดี๋ยวพ่อเก็บก่อนเดี๋ยวพ่อเก็บอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อนอ่ะครับเพื่อนๆตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาน้องลงมาแล้ว ดูดิขนาดนั่งคุยกับพี่อ้วนแป๊บเดียวหรือหรือแป๊บเดียวอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะเห็นไหมเพื่อนๆว่าน้อง สุดๆขนาดไหนติมเนี่ยบินได้จริงๆนะครับ ชอบมากกับปีนป่ายเนี่ย ไม่รู้ว่าสงสัยชาติก่อนสงสัยจะเป็นลิงนะครับเพื่อนๆชาตินี้เลย ชอบปีนมากๆใช่ไหมฮะติมหืม ไม่พอ เอ้ยจะปีนทำไมเนี่ยฮะ ปีนปุ๊บใครช่วยอ่ะพ่อช่วยอีกแล้วดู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  ติมอ่ะ ดูดูดูทำทำ อะติมอ่ะอะติมอ่ะดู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  อะติมอ่ะอะติมอ่ะโอ้ยเล็บคมมากเลยเล็บคมมากเดี๋ยวต้องตัดเล็บให้แล้วเนี่ย เล็บคมมากเลยไข่ติมเล็บคมมากเลยดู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  แล้วนี่ใครอ่ะเนี่ยฮะ น้องน้อยครับมานั่งครับฮะน้อย น้อยครับ น้อยทำไมลูกฮะไปไหนอ่ะ ถูกตัวไม่ได้ของน้องน้อยเนี่ย หวงตัวมากเลยครับ ไม่รู้จะหวงให้ใครเนี่ยฮะ ฮะน้อยนี่นี่นี่ไม่ครับฮะ น้อยหวงตัวให้ใครลูกฮะ ฮะลูกน้อยฮะ ฮะน้อยน้อยหวงตัวให้ใครเนี่ยฮะ ฮะติดตุ๊ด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 ฮะ ฮะน้อยครับ ไม่ครับอืม เออน้อยนะ no no พี่อ้วนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมและติดตามชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับขอบคุณมากๆครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ